เพียงมูตรงหรือตีนแกะพี่น้องจ้ะ อืม มันก็ออกเป็นหมู่อยู่ แต่ว่าทางนี้ดอกบ่ค่อยใหญ่ปานใดพี่น้องจ้ะ นี่ค่ะ ฝนบ่ค่อยตกเพิ่นสิเป็นขยองขะแยงจั่งใดบุพี่น้องเบิ่งค่ะ <laughs> เห็ดอันนี้ถ้าเพิ่นได้ออกเป็นหมู่เพิ่นก็จะออกหลายถ้าป่าอุดมสมบูรณ์พี่น้อง แต่นี่รู้สึกว่ามันสิเป็นแห้งๆพี่น้องจ้ะ อืม เอามาเบิ่งนำกันว่าสิได้บ่มื้อนี้ เปียหมูตรงพี่น้อง มีดพี่น้องข้อยได้มีดมาแล้ว <laughs> คุณผู้ชายซื้อให้ใหม่ข้อยเฮ็ดเสียเทิงภูเขาข้อยก็เลยได้มีดใหม่ เฮ็ดผัดเบิดซ้ำ เห็ดช่องแท่นขาวพี่น้องบัดตานี้ เอ้า จะมันออกแบบว่า ออกแบบแปลกเนาะพี่น้องเนาะ เอาออกเป็นกลุ่มเป็นก้อนไป นี่ช่องแทนเด้อพี่น้องเด้อ ก็สิเฒ่าได้จักหน่อยตัว เอา ปกติมันก็สิออกเป็นกลุ่มมันล่ะพี่น้องไม่ไผบ่บ่ฟังนี่ อยู่ป่าเก่าพี่น้องแต่ว่ากะ ป่าเก่าแต่ว่ากะนี่ นี่ค่ะ แต่ว่าอีกคนละฝั่งพี่น้องอ๋อเห็ดช่องแทนนะคะกำลังออกพี่น้อง คือออกโดนแล้วก็บ่ฮู้จนเฒ่าเบิดแล้วเนาะ พี่น้องบรรยากาศเก็บเห็ดมื้อนี้ก็จักเป็นจั่งใดดอก เพราะว่ามัน อากาศดีอากาศเย็นแต่ว่า อันแนมหาดอกเห็ดมันบ่เป็นพืชให้พี่น้องเบิ่งมันอยู่ใต้ใบไม้ต้องเปิดเอาเสียงก็ดังข้อยเลยบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งหลายเดะมื้อนี้ว่าสิมาย่างเบิ่งเห็ดขอนสนพี่น้อง กับยังพ้อเห็ดแต่ดำอยู่ก็เลยได้เล็มเอาเนาะ คือหมายความว่าเล็มนี่มันบ่เป็นหมู่ใหญ่ๆพี่น้อง ก็เลยบ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งพุ่นน่ะมาดามแจ๋วก็เก็บไปอยู่พี่น้อง นี่ มันสิออกไหลโลไหลลวงไปจั่งซี้ค่ะ เพราะว่าสิมาเฮ็ดเบิ่งเห็ดขอนสนข้อยก็เลยเห็นเห็นเก็บเห็ดแต่ดำข้อยก็เลยเก็บให้พี่น้องเบิ่งก่อนค่ะพี่น้องนี่ค่ะ มื้อนี้เห็ดสิแนมยากจักหน่อยพี่น้องจ๋าเพราะว่าเพิ่น อยู่ใต้ใบไม้ใบไม้โดนหลายหลายแล้วพี่น้องนี่ค่ะ นี่ก็เป็นขอนสนอีกหนึ่งสายพันธุ์เด้อพี่น้องเด้อนี่ค่ะ ออกตุปุติปิไปค่ะแต่มันก็สิออกเป็นหมู่เป็นต้นแบบนี้พี่น้อง นี่ก็เป็นเห็ดขอนสนนะคะ อันนี้หมู่บ่ใหญ่ปานใดพี่น้องจ้ะ เห็ดก็ยังอยากเกิดพี่น้อง แต่ว่ามันความหนาวเข้ามาเยือนเนาะค่ะ เพิ่นก็เลยต้องหยุดชะงักขอนสนป่านี่มาบ่ทันพี่น้อง เฒ่าเบิดแล้วค่ะ เห็ดขอนสนทั้งนั้นเด้อค่ะเด้อ แต่ว่ามาดามแจ๋วมาบ่ทันเฒ่าเบิดพี่น้อง เพราะว่าป่านี่คาแต่เฮ็ดเวียกบ่ได้มาพุ่นน่ะออกเป็นกลุ่มไปเต็ม เฮ็ดอีหยังพี่น้อง โอ้ เห็ด คือเห็ดมาทักมาทายพี่น้องอยู่ในป่าจ้ะพี่น้อง อ่ะมาฮอดก็มาพ้อเห็ดขอนสน มาส่องเบิ่งพี่น้อง แต่ว่าบางกอย่างผ่านมามันก็เฒ่าแล้วล่ะ กอนี่กำลังขึ้นพี่น้อง โอ้ยงามอยู่ค่ะ สวยอยู่พี่น้อง งัดเอางัดเอา นี่ เอ้า บางกอกะลา บางกอกะบ่ทันหลาเนาะ เก็บนำกันพี่น้อง อยู่ป่าเก่าค่ะพี่น้องมื้อนี้ เข้าป่าวันหยุดค่ะ เพิ่งได้เข้ามาพี่น้องเอ้ย มาดามแจ๋วสิบ่ได้ลงคลิปดอก อ่า สักมื้อสองมื้อพู้นล่ะ เพราะว่ามันนั่นเนาะค่ะ บ่ทันมีเวลางานหลายพี่น้องช่วงนี้ อ่ะ นี่ค่ะพี่น้อง งามๆค่ะกอนี่ สวยอยู่ มาบ่ทันเห็ดเฒ่าเบิดพี่น้องเห็ดขอนสนพู้นน่ะ บรรยากาศป่าพี่น้องเบิ่ง เห็ดก็จักแม่นเห็ดอิหยังแหน่ดอก ออกไปเต็ม แต่ว่าบ่แม่นเห็ดกิน เห็ดกินคนก็เก็บเนาะค่ะทางนี้ <laughs> แต่ว่าเห็ดป่าเราหลายอยู่ค่ะ ข้ามมาอีกฝั่งหนึ่งค่ะพี่น้อง เป็นป่าต้นสน มาส่องเบิ่งเห็ดตีนแกะว่าออกแล้วบ่ ก็บ่เห็นมีพี่น้องจ๋า นี่ค่ะ บรรยากาศของเราเห็ดแต่ดำป่านี่พี่น้อง ขึ้นแบบนี้ <laughs> ขึ้นเป็นดอกสองดอกไป โอ้ย เขาเลยย่างจนวิน สิเบิดหน้ามันแล้วบ่พี่น้อง นี่ค่ะ มันขึ้นกระจัดกระจายบ่ขึ้นเป็นกลุ่มคือเก่าค่ะพี่น้อง พี่น้องเอ้ย เขาว่าสิมาฉลองมีดใหม่ เห็ดก็คือเป็นแนวนี้ นี่ ก็ออกอยู่ค่ะ แต่ว่าหั้นเป็นแบบว่า ออก ออกบ่เป็นจุ่มใหญ่นะพี่น้อง มันก็สิหมดหน้ามันนั่นน่ะเนาะ ข้อยว่าว่า อือ นี่ ก็สิออกอยู่จั่งซี้ค่ะ ออกอันแบบเป็นดอก เป็นดอกไปจั่งซี้ค่ะ นี่ โอ๊ย อันนี้ก็ขี้ดินโพด นี่ค่ะ แล้วใบไม้ก็หลายพี่น้องเอ้ย ข้อยก็ อือ ตาบ่ดีก็แนมบ่เห็นอีหลีเด้อพี่น้อง ใบไม้ร่นเนาะค่ะช่วงนี้ เห็ด เฮาก็ได้แน่อยู่พี่น้องแต่ว่า อันก็ออกห่างๆบ่ได้ถ่ายบ่สะดวกให้พี่น้องเบิ่งค่ะแต่ว่าอยากให้พี่น้องเบิ่งอันนี้ค่ะพี่น้องเบิ่งพื้น ปูไปด้วยดอกใบไม้ค่ะ เบิ่งป่า นี่ กำลังเหลืองจักหน่อยก็บ่มีใบเลยพี่น้องโลนเบิดใบไม้ต้นไม้แต่ว่ามื้อนี้อากาศดีอยู่พี่น้องอากาศอยู่ที่สิบองศาเด้อค่ะเด้อยังพอ ถึงเลขกันโตเดียวปานใดค่ะ มาลุ้นเห็ดต่อกับมาดามแจ๋วค่ะเป็นคอนสนพี่น้องเบิ่งดอกเพิ่นบานแล้วโอ้ย เสียดายค่ะข่อยมาซ่าเห็นเป็นยี่สิบสามสิบก่อแต่ว่ามีแต่ก่อเฒ่าๆพอเห็ดดำพี่น้องเอ้า ขึ้นเป็นดอกยาวดอกบานแล้วพี่น้อง ทางบ้านข่อยออกเป็นยุ่มซ้ำนี่ล่ะพี่น้อง <laughs> ยุ่มบ่ใหญ่คือบ้านเพิ่น แต่ว่าก็ยังได้เก็บอยู่ค่ะพี่น้อง ข่อยสะข่อยเหลือใจเห็ดดำข่อยบ่ออกเป็นก่อพี่น้องออกเป็นต้นๆจังซี่ไปแต่ว่าดอกใหญ่ค่ะ นี่พี่น้อง ข่อยรถนายยังวะ เบิ่งเห็ดทั่วบ้านข่อยพี่น้องออกเป็นตาสะอ่อนเนาะค่ะเนาะ เบิ่ง แต่ว่านี่ก็ดอกน้อยก็มีหลายด้วยพี่น้องเด้อแต่ว่ามื้อนี้บ่ฮู้สิเก็บไปฝากไผนี่ นี่ มันหลายแฮงพี่น้องข่อยบ่เก็บเด้อ เอาบรรยากาศมาให้พี่น้องเบิ่งเบิ่ง เบิ่งค่ะมันหลายนี่ นี่ทั้งนี้มันเฒ่าแล้วมันสิออกเป็นแบบนี้พี่น้องนี่เฒ่าแล้วนี่ค่ะ อันนี้ม่อนยังน้อยนี่พี่น้อง อ้อมละงามค่ะข่อยมีเวลาต้มมาม่าข่อยก็สิเก็บอยู่พี่น้องเบิ่งนี่ หลายหลาย พุ่นน่ะ ออกไปทางพุ่นหมด แม่นเบิดเด้พี่น้องอันดำๆน่ะคือเพิ่นเฒ่าแล้ว เต็มค่ะพี่น้องเอ้า เฮามาเบิ่งเห็ดดำหวานค่ะมันมีเนาะ เห็ดอันนี้เฒ่าแล้วดำหวานออกบ่นี่พี่น้องออกแบบนี้ถ้าเป็นกอก็กอ กอบ่ใหญ่ มันฝนบ่ตกคือใดบุ พี่น้องเบิ่งค่ะ บานแล้วเด้อค่ะ ปีนี้เป็นจั่งใดบุปกติฮอดเดือน เดือน ไอ้พฤศจิกาพู้นเด้มาดามแจ๋วได้เก็บมาพี่น้อง เก็บกองไว้ก่อน มันออกไปแบบนี้พี่น้องออกเป็นดอกแบบนี้บ่ออกเป็นอันกอใหญ่ๆสิพ้อบ่กอใหญ่ๆปีว่าเสียงหยัง โอ้ยเสียงนกพี่น้องข้อยตกใจเบิด พุ่นทางหน้าก็มีอีกค่ะแต่ว่าออกเป็นแบบนี้ <laughs> ออกมาลอดต่อต่อยไปแบบนี้เอ้า นี่ค่ะ นี่พี่น้องมันออกแบบนี้ ข้อยก็งึด เออ เบิ่งอันนี้อะเอาได้อยู่บ่พี่น้องเบิ่งดอกเพิ่นพี่น้องโอ้ย งามอยู่แต่ว่าสิออกไปทางเฒ่าเนี่ยถ้า ถ้าซ้ำนี่ก็ต้องเฮ็ดกินมื้อนี้เลย เบิ่งแหน่พี่น้องสามดอกดอกโอ้ย เห็ดดำหวานเด้พี่น้องนี่ <laughs> แต่ว่าเพิ่นซ่อนอยู่ใต้ไม้เออยังเอาได้อยู่พี่น้อง เอาลองเบิ่งว่าสิได้บ่ เห็นดอกเห็ดบ่พี่น้อง ดำหวานนะคะ มีให้เก็บค่ะมีให้เก็บแต่ว่า <laughs> ข้อยอยากเก็บเป็นกอใหญ่ๆนั่นพี่น้อง เออเนาะ ก็ว่าไปล่ะพี่น้องเนาะ มันมีให้เก็บก็เก็บไปซะก่อนอย่าฟ้าวจ่ม อืม ฝนมันเป็นแบบใดพี่น้องมันมันหนาวเข้ามาแล้วบัดตานี้ เห็ดมันโลดเลยคือจั่งอั่น เป็นอั่นบ่อยากขึ้นน่ะนะพี่น้อง นี่ค่ะ ก็ได้อยู่หั้นบ่แม่นว่าได้หลายพี่น้องมาดามแจ๋วก็ได้อยู่ อันนี้ก็ทรงสิเฒ่าแล้วทางนี้เอ้า กองไว้เฒ่าเราก็บ่เอาเอาไว้เป็นเชื้อเนาะพี่น้องเนาะ บ่ได้มาป่าฝั่งนี้พี่น้องโอ้เห็ดข้อยเฒ่าเบิดแล้วนะ อืมเห็ดดำ เห็ดดำข้อยเฒ่าเบิดเอาโลด เอาไปลวกกินกับตำบักหุ่งมื้อนี้เลยมื้อนี้ เสียงลมพัดวอยวอยอยู่พี่น้อง โอ้ยดำหวานเฒ่าเบิดพี่น้องจ้า เฮ็ดแนวใดบัดตานี้ข้อย นี่ได้แต่ดอกบานๆมันพี่น้อง มาดามแจ๋วบ่ได้มาป่าฝั่งนี้เพราะว่าติดงานพี่น้อง บ่ได้ลงคลิปให้เบิ่งก็เพราะว่างานหลายพี่น้องจ้า เออ ก็เลย อืมบ่ได้เข้าป่าฝั่งนี้ โอ้ยเห็ดข้อยเฒ่าเบิดพี่น้องเอ้าเฒ่าก็เอาไว้ เป็นหยังเนาะเอาม่อนมันบ่เฒ่าพ้อเห็ดตรงหม้องใดก็มีแต่ดอกเฒ่าๆพี่น้องเอ้ยข้อย <laughs> โอ้ยพี่น้อง เห็ดก็บานเบิด เฒ่าเบิดพุ่นนะพี่น้องเอ้ยพี่น้องจ๋าเห็ดก็มีแต่ดอกเฒ่าๆมื้อนี้ โอ้ยข้อยอุตส่าห์มาแต่เช้า เก็บกองไว้เด้อพี่น้องเด้อเห็ดดำหวานพี่น้อง มื้อนี้มาดามแจ๋วก็พาเข้าป่า มื้อวันหยุด มาฉลองมีดใหม่คุณผู้ชายซื้อมีดใหม่ให้เพราะว่าข้อยเฮ็ดเสียทั้งภูเขาเที่ยวก่อน อัน สิมาฉลองอันมีดใหม่พี่น้องเอ้ยแต่ว่าเบิ่งเห็ดข้อย เฒ่าเบิดอโลด บานเบิดอโลดนี่ถิ่มหลายกว่านี้อีกเด้อพี่น้อง เพราะว่ามันบานอันนี้จักสิเอาบ่เอาแต่ว่าขาเพิ่นแซ่บเด้อพี่น้องคือเห็ดปวกนี่ยามแกง ข้อยก็ว่าสิเอาไปซะก่อน ถ้าฮอดบ้านถ้าเกิดว่ามันอั่นดอกมันพังก็จะเอาดอกมันถิ่ม เอาแต่ขาเนาะพี่น้องเนาะ ยามมันอึดมันเป็นจั่งซี้ล่ะพี่น้อง อ้าว ตัดขานำกันค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ หลายอยู่พี่น้องจ๋ามื้อนี้ก็ทักทายกัน มื้อวันหยุดนั่นล่ะ ข้อยโลดตั้งใจว่าสิมาเอาเห็ดดำงามๆ เฒ่าเบิดอโลดพี่น้องจ๋า สูนให้เจ้าของอยู่ จะสูนก็เฮ็ดแนวใดบ่ได้ดอกพี่น้องเนาะเพราะว่ามัน มาดามแจ๋วเฮ็ดเวียกค่ะอ่ะ ฟ้าวตัดเอ้า เห็ดบานมาโลดเต็มตาแล้วว่าตานี่โอ้ เฮ็ดแนวใด อ้าวจังข้ามไปเบิ่งอีกฝั่งหนึ่งพี่น้องว่ามันสิมีอีกบ่เนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ เห็ดดำบ่ออกเป็นกอคือทางเพิ่นพี่น้อง ทางสวีเดนน่ะนะเห็นเขาเจ้าออกเป็นกองามๆพี่น้องโอ้ยดอก เป็นกอๆเนาะฝรั่งเศสคือกัน ทางมาดามแจ๋วคือขี้ร้ายแท้ปีนี้เห็ดสวิต เออ ข้อยก็ว่าสิเฮ็ดคลิปงามๆให้พี่น้องเบิ่ง นี่ล่ะได้งามส่ำนี่ล่ะพี่น้องจ๋า <laughs> เห็ดรวมเห็ดแตดำเห็ดโอ้สารพัดเห็ดเพิ่นเนี่ยโลด เห็ดหยังออกก็เอาเนาะพี่น้องเนาะช่วงนี้เนาะมันหนาวแล้วค่ะ ออกเป็นกอให้ข้อยก็บ่ได้ ออกมาสองดอก <laughs> โอ้ยเห็ดดำพี่น้องจ๋า แม่นข้อยหมานคักมื้อนี้ <laughs> ข้อยประชดเด้อข้อยหมานนี่ <laughs> นั่นเจ้าคิดว่าต้องรอให้ฝนมาซะก่อนพี่น้องเออเพิ่นจั่งสิขึ้นมาใหม่ขึ้นเป็นกอเป็นงามเนาะค่ะเนาะ นี่ นี่ออกเป็นจั่งซี้ค่ะพี่น้องออกเป็นดอกอืมแต่ว่าเพิ่นดอกใหญ่ ถ้าออกเดี่ยวๆเพิ่นก็สิดอกใหญ่ เนี่ยถ้าขึ้นเป็นกอก็สิเป็นดอกสองดอกจั่งซี้พี่น้อง เออข้อยก็งง นี่พี่น้อง เบิ่งกอนี่ งามอยู่กอนี่ เอออยากได้แบบจั่งซี้แหมเนาะ บ่เฒ่าอะพี่น้องเออจ่มหลายว่าบ่เห็นเห็ดดำบานพี่น้องมันออกช้าพี่น้องเบิ่งมันออกช้าปีนี้เพราะว่าน้ำเจ้าคิดว่าเป็นเพราะว่าฝนบ่ตกเด้อพี่น้องเด้อ มันมันแห้งมาประมาณสองอาทิตย์แล้วค่ะพี่น้องทางสวิต ทางบ้านมาดามแจ๋วเด้อเจนีวาค่ะเห็ดก็สิเป็นเพราะว่าดินฟ้าอากาศนำล่ะเนาะพี่น้องเนาะคิดว่า มันก็เลยเป็นเฮ็ดให้เห็ด ขึ้นบ่ดีปีใดอากาศดีมันก็ดีอยู่เด้อพี่น้อง เอาเล็บข่อย งามแท้ มาเก็บเห็ดนำกันพี่น้องเอ้ย จ่มไปจ่มมาก็ได้แต่กอส่ำนี่ล่ะ กอใหญ่ๆคือชาวบ้านเขาก็บ่ออกเห็ดดำก็ได้ ค่ะพี่น้อง มัน มันหนาวแล้วบ่อากาศอยู่สิบองศาพี่น้องมื้อนี้ เห็ดดำก็ นี่ล่ะค่ะ หาเก็บเอา บานแน่จุ๋มแน่ โอ้ย เก็บเห็ดกระท้องห้องจอกๆค่ะพี่น้องเอ้ยหิวข้าวข้อยก็ได้ แต่ว่าก็พออยากออกอยู่พี่น้อง อยากได้หลายกว่านี้อยู่ โอ้ยพี่น้องเอ้ย เห็ดสวิตเซอร์แลนด์ทำไมเป็นแบบนี้วันนี้ตอนนี้ เห็ดสวิตเซอร์แลนด์ทำไมออกแบบนี้ อ้อ ออกเป็นจั่งซี้ไปพี่น้องเอ้ย ข้อยก็งง ปกติมาดามแจ๋วสิเอาเป็นกอๆพี่น้องเห็ดอันนี้ นี่เราออกไปแบบแบบแบบงงอะนะ บ่แม่นซ้ำ ได้หลายเติบอยู่ เก็บไปเก็บมาก็สิได้เต็มตาคือเก่าอย่างละดอก อยู่วงเดียวกันนี่ล่ะพี่น้อง แต่ว่ามันหั้งออกแบบว่ามันเป็นแบบนี้ มันเป็นดอกอะนะ มันบ่เป็นจุ่มใหญ่ๆบ่เป็นกอๆนะ บ่เป็นตาสะออน แต่ว่าเก็บไปเก็บมาก็สิเต็มตาอยู่ เห็ดถั่วพี่น้อง นี่ ออกเป็นจุ่มๆจั่งซี้เด้อค่ะปีนี้ ออกแปลกๆกัน ออกเป็นจุ่มพี่น้อง จุ่มบักใหญ่ อันนี้อยู่ใต้น้ำค่ะ นี่ค่ะ ออกไหลรัวไหลรวงไปพี่น้องพุ่นน่ะ หลายคักค่ะพุ่นน่ะ อืม แต่ว่ามื้อนี้มาดามแจ๋วบ่เก็บเด้อพี่น้องเด้อ มันมันเต็มตา มันสิหนัก ออกใต้หญ้าย่างผ่านไปผ่านมาก็บ่เห็นเฒ่าเบิดพี่น้อง ว่าแล้วอืออือดอกบ่ค่อยอันนี้ปานใดเพราะว่ามันฝนบ่ตกนี่เองพี่น้อง รอฝนตกมาอีกจักหน่อยนี่โอ๊ย ขึ้นมางามปานหยังเด้อพี่น้องเห็ดดำนี่ นี่ค่ะ สวยอยู่ค่ะพี่น้อง แต่ว่าหญ้าหลายเด้อขึ้นใต้หญ้า กะตาเราก็โอเคอยู่พี่น้อง มื้อนี้ก็เต็มอยู่แต่ว่าดอกบานหลาย พี่น้องจ๋าก็มาเสิร์ฟความหมานซ้ำนี่เด้อค่ะเด้อ เอามื้อนี้ก็ได้เต็มตาดอกถึงสิเป็นเห็ดบานก็ได้เนาะค่ะเนาะ อาจสิเป็นช่วงสุดท้ายของเห็ดอ่าดำหวานแล้วก็ได้พี่น้อง เพราะว่าอ่าฝนมันบ่ตกเนาะพี่น้องก็สังเกตเบิ่งมันบานเบิดแล้วค่ะพี่น้อง มื้อนี้มาดามแจ๋วก็เก็บเก็บเห็ดรวมเนาะหลายเห็ดอยู่พี่น้องเว้าผิดเว้า ถูกแล้วล่ะข่อยอันเมื่อย <laughs> อ่าพี่น้องนอนนอนดึกค่ะ งานก็หลายเนาะเลิกงานดึกๆแล้วก็ตื่นเช้าๆว่าสิเข้าป่าเก็บเห็ดม่วนๆฉลองมีดใหม่พี่น้อง ที่ไหนได้อั่นเห็ดบานเบิดพี่น้องจ้าเอาอาจสิเป็นคลิปสุดท้ายของการเก็บเห็ดเนาะก็จั่งสิหาคลิปอย่างอื่นมาฝากพี่ต่อน้องคือเก่าค่ะสำหรับมื้อนี้มาดามแจ๋วลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีทุกผู้ทุกคนอยู่ดีมีแฮงเบิดสุผู้สุคนค่ะ สวัสดีค่ะ